สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็อยู่กับลูกศิษย์นะครับของ Modify Watch Training Center นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับน้องเค้กนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเค้กช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่า มันทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ
โอเคได้ครับก็
และทำไมถึงสนใจอยากจะที่จะมาเรียนซ่อมนาฬิกา
อ๋อโอเคครับก็จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันผมก็เป็นผู้จัดการกองทุนของบริษัท Asset Plus นะครับก็ปัจจุบันก็บริหารกองทุน ASP Top Brand อยู่นะครับก็ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงเกี่ยวกับ หุ้นที่เป็นบริษัทสินค้าหรูอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะทำพวกresearch อะไรเกี่ยวกับพวกตลาดสินค้าหรูพวกตลาดนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยครับตลาดจิวเวลรี่นะครับหรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้ว่า
อืม อืม
ทิศทางเนี่ยเป็น จะเป็นไปทางไหนนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นผมก็เป็น user กับการใช้ของพวกนี้ด้วย
อืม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 
นะครับจึงมีความสนใจนะครับทั้งในด้านการลงทุนในเรื่อง บริษัทพวกนี้แล้วก็ทั้งสินค้าของบริษัทเหล่านี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ผมเกิด passion แบบว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องของโดยเฉพาะนาฬิกาเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็น art นะครับซึ่งค่อนข้างน่าสนใจก็เลยอยากจะเราเนี่ยเป็น user เราได้เห็นแต่หน้างานนะครับไม่เคยเห็นข้างในเลย
อืม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเฮ้ยผมอยากจะ รู้เรื่องอยากจะศึกษาเกี่ยวกับตัวข้างในโดยเฉพาะนาฬิกา
อืม
นะครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเค้กเนี่ยวันนี้มาเรียนวันที่3แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างได้อะไรกลับไปบ้างแล้วก็บรรยากาศในการเรียนเป็นยังไงบ้าง
อืม
ลองเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
จริงๆเนี่ยก็ เป็นวันที่3แล้ววันแรกเนี่ยนะครับก็เรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะก็ได้ introduction จากพี่ๆนะว่าข้างในอย่างตัวนาฬิกาเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยหลายอย่างมากๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันค่อนข้างซับซ้อนขนาดนี้นะครับก็ค่อนข้าง เป็นเรื่องที่ น่าหลงใหลแล้วกันนะครับเป็นก็อย่างที่ผมพูดไปว่ามันเป็น art ประมาณหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่ครับพี่ๆก็ค่อนข้าง friendly มากๆนะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ยนะครับก็ถ้าเรามีปัญหาอะไรติดขัดอะไรเนี่ยนะครับพี่ๆก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือตลอดนะครับ
อยากจะทราบว่าเค้กเนี่ย มีวัตถุประสงค์ในการมาเรียนตรงเนี้ย
อืม
เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดอะไรบ้างเรียนเป็น hobby หรือว่าอยากจะต่อยอดไปทำ service หรือว่าเป็นพ่อค้า trading
อ่าโอเค ครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยนะครับก็จริงๆผมก็ค่อนข้าง ที่จะชอบตัวนาฬิกาอยู่แล้วก็ด้วยเป็น passion ด้วยนะครับก็ เบื้องต้นผมก็คิดว่าจะไปลองทำเองดูนะครับก็คือเหมือนใช้เป็นงานอดิเรกในการเพิ่มสมาธิแล้วก็พอผมเริ่มชำนาญเนี่ยนะครับก็อาจจะคิดไปถึงขั้นอาจจะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการทำ service
อืม
after หรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับคือที่ผมคิดก็อาจจะไปเป็นพ่อค้าก่อนนะว่าคือหลักๆเนี่ย
อืมอืม
การที่มาดูข้างในแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยในเรื่องของการดูแท้ปลอมได้ด้วยนะครับอืม
อืม จริงเป็นประโยชน์มาก
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ สนใจแล้วก็มี passion เกี่ยวกับเรื่องนาฬิกาก็สามารถมาเรียนได้ก็อยากจะให้เค้กฝากถึงคนที่เขาดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วลังเลอยู่ว่าไม่มีพื้นฐานเลยจะเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยลอง
อ่า
ฝากถึงผู้ชมหน่อยครับ
อ๋อโอเคครับจริงๆแล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ เรียกว่าถ้าเป็นตัวข้างในเลยนะครับในตัวเครื่องข้างในเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีพื้นฐานเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆที่นี่ก็ถือว่าเหมาะสำหรับ ตั้งแต่มือใหม่จนถึงคนที่มีความรู้พื้นฐานมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่เขาค่อนข้างปูพื้นฐานตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับแล้วจนไปถึงระดับ Advanced นะครับก็ถือว่ามีพี่เขามีหลักสูตรที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับแล้วก็ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือราคาไม่แพงนะครับ
อืมโอเค
<laughs> ครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าเว็บไซต์ไปดูได้นะครับ www.overwrist.com นะครับแล้วก็อีกเว็บหนึ่ง www.modify-watch.com นะครับก็เราก็จะเป็นสถาบันเป็นศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกานะครับราคาไม่แพงนะครับก็ผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาเรียนได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ